ทำไมคลาสเรียนสด IELTS Boost Up ของครูเจี๊ยบ ถึงพาลูกศิษย์หลายพันคนเข้าสู่เส้นชัย คว้า IELTS Band เจ็ด ได้ภายใน สาม เดือน หนึ่ง เริ่มต้นปูพื้นฐาน ฝึกเฉพาะกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ในสนามสอบ สอนเฉพาะ grammar ที่ต้องใช้ใน IELTS พื้นฐานแค่ไหนก็เรียนได้ สอง สอนให้รู้จักเส้นทาง เข้าใจกติกา แข่งยังไงก็ไม่ฟาว เข้าใจรูปแบบการสอบ IELTS รู้เกณฑ์การให้คะแนน ก็รู้ว่าต้องตอบอะไร สาม สอนเทคนิคการวิ่ง เหนื่อยน้อยแต่วิ่งไวและไกลกว่า ติวเข้ม สามสิบ ชั่วโมง เน้นเทคนิคครบ สี่ skill ทำข้อสอบไวและตอบได้มีประสิทธิภาพ เสร็จทันเวลาแน่นอน สี่ ตะลุยสนามที่เคยใช้แข่งจริง ประยุกต์ใช้เทคนิคที่ฝึกมา ทำโจทย์จากคลังข้อสอบเก่า มีการบ้านให้กลับไปทำทุกคลาส ได้ลองประยุกต์ใช้เทคนิคด้วยตัวเอง ห้า จำลองสนามแข่งให้ลองวิ่ง เตรียมตัวให้พร้อมก่อนสอบจริง ทดลองสอบจับเวลาเสมือนจริง ครูเจี๊ยบประเมินคะแนนให้ แก้ไขจุดอ่อน เตรียมความพร้อมให้สุดก่อนลงสนามจริง วิ่งเข้าเส้นชัยได้ไม่ยาก แค่ฝึกกล้ามเนื้อให้ถูกจุด รู้จักกติกา วิ่งแบบมีเทคนิค ฝึกซ้อมบ่อยๆ ได้ลองวิ่งในสนามจริง และมีครูเจี๊ยบคอยเป็นโค้ชดูแลตลอดทาง รับรองเส้นชัยก็ไม่ไกลเกินเอื้อม อยากถึงเป้าหมายก่อนใคร ครูเจี๊ยบช่วยได้นะคะ ทักแชทเลย